วันนี้วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาตรวจสอบสถานการณ์ใบอ่อนทุเรียน ซึ่ง ถามว่าแตกเยอะไหมก็แตกเยอะ รอบต้นแหละ แต่ตอนนี้อาการหลุดร่วงของลูกก็ ยังไม่ปรากฏพบให้เห็น สันนิษฐานว่า สัดส่วนของใบอ่อนที่แตกมาต่อใบเก่าเนี่ย ใบเก่ายัง ชนะอยู่ ยังสามารถที่จะปรุงอาหารเติมให้กับลูก แล้วก็ ใบอ่อนชุดใหม่ได้อยู่ แล้วก็บวกกับลูกก็ระยะใกล้ หกสิบ วันแล้ว ก็มีเมล็ด ภายในนะที่ สร้างออกซิน สู้กับ ใบได้ระดับหนึ่งละ แล้วก็บวกกับอีกหนึ่งอย่างคือการบริหารจัดการทางด้าน อาหารคือทำให้ใบเนี่ยเขากางเล็ก ไม่ใหญ่ไม่ดึงอาหารมากเกิน เพราะนั้นก็ทำให้ ยังคงที่จะเลี้ยง ลูกต่อไปได้ แต่ตอนนี้ก็ต้องช่วยเติมอาหารอยู่จนกว่า ใบอ่อนชุดใหม่จะกางหมด นะครับตอนนี้ยังกางไม่หมด ก็ต้องเติมอาหารทั้งทางลูกแล้วก็ทางใบต่อไป เพราะว่าถ้าไม่บริหารจัดการอะไรเลยเนี่ย สิ่งที่ เกิดขึ้นก็คือ แม้ลูกจะไม่หลุดร่วงแต่ก็จะบิดเบี้ยวเสียทรงไปหมด อาการคือใบ ครับ ดูห่างๆก็คือใบเก่าก็ยัง ยังอยู่ค่อนข้างเยอะ ใบอ่อนก็ไม่น้อยแต่ยังอยู่ในสัดส่วนที่สู้กันได้อยู่ อันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานในปีนี้นะครับ ถือว่าแตกหนักเลยนะปีนี้ แตกใบอ่อนหนัก นี่คือ ทำการเติมอาหารทั้งใบเร่งใบเข้มเนี่ยไปสามรอบแล้วนะแล้วก็พร้อมกับพ่น ลูกโดยตรงเพื่อเติมอาหารด้วยนะยังยื้ออยู่ครับปีนี้ คงต้องผ่านอีกสักสิบวันข้างหน้า แล้วก็มาสังเกตอีกทีว่า ผลจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่นี้ผ่านการจัดการมาตั้งแต่ ลูกระยะขวดโค้กละ ตอนนี้ก็ บางต้นที่ใบอ่อนแตกไม่เยอะลูกเขาพัฒนาต่อเนื่อง แต่ต้นไหนที่แตกเยอะๆลูกอาจจะ หยุดนิ่งไปบ้างแต่ก็ยังไม่ร่วง ต้นนี้ อ่าเนี่ยต้นเนี้ย นี่ต้นเล็ก นะครับ นี่เดี๋ยวลูกนี้ จะสังเกตจะอยู่ต่อไหม หนามเริ่มแดงแล้ว แต่ลูกใหญ่ที่มีเมล็ดแล้วก็น่าจะไปต่อได้นะครับ ต้นนี้แตกหนักแต่ว่าใบเขาก็ กางออกมา เขียวแล้วนะพร้อมที่จะปรุงอาหารเลี้ยงได้ละ อีกสักอาทิตย์หนึ่งถ้าลูกไม่ร่วงก็น่าจะผ่านตอนนี้ ใบกางหมดแล้ว เริ่มลื่นขึ้นเรื่อยๆแล้ว ใบสุดท้ายก็เล็กละ ก็ที่เหลือก็น่าจะผ่านนะครับอาจจะเสียทรงไปบ้างนะแต่อาจจะ ก็ได้ลูกขายแหละนะตอนนี้เหลือทั้งต้นสามสิบห้าลูกนะ โอเค อ่ะสถานการณ์ใบอ่อนปีนี้ครับเราต้องบริหารจัดการกันค่อนข้างหนักหน่วงเลยทีเดียว แถบนี้นี่แตกทุกต้นครับแตกเยอะด้วยนะ ปีนี้เปลือง ปุ๋ย <laughs> เปลือง เปลืองปุ๋ยเปลืองค่าแรงเยอะพอสมควร นะครับ อ่านี่อันนี้นะ นะฮะก็แตกใบอ่อนนะครับแต่สัดส่วนคือเรา ยังมีใบเก่าอยู่นะ มีใบเก่าอยู่ โอเค นี่ก็พยายามบริหารให้ใบมันกลางเล็กๆนะครับ นี่ ก็ยังมีไม่กลางอยู่บ้างอันนี้ก็ยังต้องบริหารจัดการต่อเนื่องไปอีกสัก ครั้งสองครั้งนะครับตอนนี้คือ ก่อนหน้านี้สามครั้งมาใช้ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่นะครับบวกแมกนีเซียม เดี๋ยวครั้งต่อไปกำลังคิดอยู่ว่า ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ ก็ คงกดมาพอละอาจจะต้องส่งให้ใบที่เหลือมันกลางให้หมด นะเพราะยังมีใบที่ไม่กลางอยู่ อาจจะต้องใช้ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก บวกกับ สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด นะครับ ในอัตราส่วน สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก สี่ส่วนแล้วก็ สิบ ห้า สอง สิบเจ็ด หก ส่วน รวมกัน หนึ่งกิโลต่อน้ำสองร้อยลิตร เร่งใบกลาง ก็สูตรนี้นะครับ อาจารย์ทั้งหลายก็แจ้งไว้แล้วว่าใช้ได้เฉพาะในช่วงที่ลูกสามารถดึงอาหารได้แล้วนะครับไปใช้ช่วงดอกบานหางแย้ไม่ได้นะฮะ สิบสาม ศูนย์ สี่ หก เนี่ย แล้วก็ลูกก็ต้องเติมอาหารต่อไปนะครับน้ำตาลทางด่วน อะมิโนนะครับแคลเซียมโบรอน ยังขาดไม่ได้ เอาละครับ ยังต้องบริหารจัดการกันอีก หลายยกนะกว่าจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ โอเคบันทึกความทรงจำไว้เพียงเท่านี้ครับวันนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ